ตอนนี้พาทุกท่านมาอยู่บริเวณร้านดินอุ้มดาวนะคะ ทุกๆวันก็จะมีการขายสินค้าลดราคา 50% ค่ะ แต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันแม่แห่งชาติ จึงมีพี่น้องประชาชนเข้ามาจับจ่ายซื้อข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้ามือสองมากกว่าปกตินะคะ บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยล่ะค่ะนี่ก็ทุกอย่างก็ขายราคาลดราคา 50% นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ที่นำข้าวของเครื่องใช้มาบริจาคทุกๆท่านเลยนะคะ ของเก่าเหลือใช้ของใหม่เกินความจำเป็น ก็นำมาบริจาคที่นี่ได้ เราเห็นแล้วว่ามีพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยเลย ที่มาซื้อข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้ไปใช้ต่อนะคะ เป็นของดีมีคุณภาพนะคะ สามารถที่จะใช้งานต่อได้ค่ะ ที่เราขายราคาถูกได้นะคะ นอกจากของที่ท่านนำมาบริจาคแล้ว ผู้ที่ทำงานในร้านแห่งนี้ก็ล้วนแต่เป็นจิตอาสาทำงานฟรีทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะ ต้องขออนุโมทนาในการร่วมทำบุญทำกุศลที่ยาวนานต่อเนื่องมาหลายสิบปีค่ะ ลำดับต่อไป
ลำดับต่อไป
พาทุกท่าน
ขอทุกท่าน
ไปรับชมข่าว
ไปรับชมข่าว
จากดอยราย
จะลายลาย
ปลายฟ้า
ไปฟ้า
ข่าว
ข่าว
การถอนกล้า
การถอนกา
ดำนา
ดำนา
ปลูกข้าว
ปลูกข้าว
ไปรับชม
ไปรับชม
กันเลยค่ะ
กันเลยค่ะ
ไปเล
ไปเล
ย
ย
ชุมชนพุทธา สัมมาด้วยเรื่อยปลายฟ้า พอท่านนำพา จรณาวิชา น้อมวันทารู้ตื่นเบิกบาน
ข่าวจากดอยรายปลายฟ้า พระพุทธองค์ตรัสว่า อาหารเป็นหนึ่งในโลก สัตว์โลกเป็นอยู่ได้ด้วยอาหาร พ่อท่านโพธิรักษ์กล่าวว่า ข้าวไม่ใช่สินค้า แต่เป็นอาหารที่ต้องแบ่งปันกันกิน และในอนาคต โลกจะขาดแคลนอาหาร พวกเราลูกอโศกจึงได้ช่วยกันสร้างอาหาร เมื่อวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคม 2566 พวกเราชาวดอยรายปลายฟ้าได้ร่วมแรงร่วมใจ ทั้งพี่น้องญาติธรรมและชาวชุมชนประมาณ 30 คน เป็นพลังความสามัคคี พร้อมเพรียงช่วยกันถอนกล้า ดำนา ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ เป็นบรรยากาศอันอบอุ่น สนุกสนานสบายๆ ในหมู่พี่ๆน้องๆเรา สรุปง่ายๆ พวกเราคือ คนจนสุขสำราญเบิกบานใจ เมื่อปีที่ผ่านมาเราทำนา8ไร่ ได้ข้าวเปลือก 5 ตัน ถือว่าได้ผลผลิตดีมาก อยู่กินกันประมาณ 30 ชีวิต กินกันทั้งปีไม่มีหมด มาปีนี้ทำ8ไร่เท่าเดิม แต่คิดว่าผลผลิตน่าจะเพิ่มขึ้น ดูจากต้นกล้างามและถอนง่าย สองมือที่หว่านไถ ปลูกข้าวไว้เลี้ยงกายา เรานั้นหรือคือชาวนา เลี้ยงพี่น้องผองเผ่าไทย หว่านไถได้ผลผลิต ไม่ได้คิดจ้องกำไร กินแจกและแลกขายตามครรลองของนักธรรม เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เราก็ได้อยู่บรรยากาศแห่งความคึกคักเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะ ที่พี่น้องชาวอโศกทุกที่จะได้พร้อมใจกันจัดโรงบุญแจกอาหารมังสวิรัติเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีนะคะ อะไรทำดีได้เราก็ร่วมกันทำค่ะ ข่าวสุดท้ายในวันนี้ไปติดตามจากพี่น้องแพทย์วิถีธรรม มีการจัดค่ายสุขภาพที่ดอนตาลมุกดาหารนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ